เฮียอะไรไม่รู้น่าจะเป็นลูกข่างฟิว สวัสดีครับตอนนี้คุณอยู่การ PunPla.G กับผมครับผ่านพันไปจีครับผมโจและคลิปในวันนี้ครับเราจะมารีวิวกันดั้มที่เรียกได้ว่านี่คือ mini boss แห่งแท้จริง นั่นก็คือ Eldora Build Unknown Mobile Suit ต้องเรียกว่านี่คืออีกหนึ่งตัวร้ายในกันดั้ม Build Divers นะครับผมเรียกว่าเป็นตัวที่ผมชอบค่อนข้างมากเลยนะฮะตัวนี้นะฮะจะราคาอยู่ที่ประมาณ700กว่าบาทใช่ไหมแต่ผมได้มาในราคา350 บาทนะครับโอ้โหเรียกได้ว่าถูกเป็นขี้นะฮะแม่ถูกขนาดนี้ไม่คว้าไปได้ยังไงนะครับผมผมต้องพูดเลยว่ารีวิววันนี้เจ๋งแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราไปดูรีวิวกันดีกว่าครับ โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับเจ้า Eldora Build เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้รูปร่างดีไซน์แปลกตากว่าที่เป็นกันดั้มทั่วไปอีกนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมารีวิวแจ่มๆให้ทุกคนได้ดูนะครับแต่ก่อนว่าจะไปรีวิวนะครับผมขอบอกประวัติให้มันอินจัดๆเพื่อให้ทุกคนได้ฟินสุดๆกับเจ้าตัวนี้ก่อนนะครับจะได้ดูรีวิวแล้วเข้าใจเนื้อเรื่อง story มันสักหน่อยนะครับโอเคงั้นอย่ารอช้าเรามาเริ่มดีกว่าครับเจ้าเอโดล่านะฮะหรือว่าเจ้า Eldora Build Unknown Mobile Suit นะครับผมเรียกได้ว่านี่คือตัวร้ายตัวหนึ่งในกันดั้มภาค Build Diver นะครับประวัติของมันนะฮะมันมาจากกันดั้มเบสตัวหนึ่งฮะก็คืออยู่ในภาค G กันดั้มครับผมนั่นก็คือ Death Army นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะครับก็ตัวเหลืองๆเหมือนมินเนี่ยนนี้นะฮะเจ้า Eldora Build ตัวนี้นะฮะมันก็ถูก custom นะฮะมาจาก Death Army นะครับผมต้องบอกว่าตอนแรกๆที่มันออกมานะครับเรียกได้ว่าโอ้โห มันเป็นตัวร้ายตัวหนึ่งที่ดูเท่มากเลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นพลังการโจมตีอาวุธหรืออะไรมันออกมาเท่มากเลยนะฮะแต่ว่ามันก็ได้แค่ตอนเดียวเท่านั้นที่เท่ที่เหลือมันก็จะเป็นไก่กาอาราเล่ให้ชาวบ้านเขาตบนะฮะประวัติมันก็จะประมาณคร่าวๆนี้แหละครับที่เหลือนะฮะถ้าอยากรู้อะไรยังไงก็ลองไปหาดูในอนิเมะอีกรอบหนึ่งนะครับผมเดี๋ยวไปดูรีวิวกันดีกว่าครับไปว้าว มาเดี๋ยวทีนี้มันเริ่มกันเดี๋ยวครับเดี๋ยวผมจะไล่จุดขยับพร้อม detail นะครับผมขอเริ่มจากหัวกันเลยนะครับหัวของเจ้าเอโดล่าเลยนะครับผมบอกว่ามันเป็นหัวที่สวยมากนะครับเพราะว่าหัวของมันเนี่ยคล้ายๆกับตัวร้ายสมัยก่อนเลยนั่นก็คือเจ้าแซดใช่ไหมครับทุกคนถ้าดูจากรูปก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับแต่ว่าจุดเด่นของหัวมันเลยที่เราเห็นได้ชัดนะฮะก็คือเจ้าทรงหงอนไก่เนี่ยนะฮะ
เรียกได้ว่าทรงนี้นะฮะคู่คนไทยเลยนะฮะนั่นคือทรงจุกกุมารนะฮะเป็นไงฮะแหมดูคล้ายๆกันเลยใช่ไหมครับผม
ของเอโดล่ามันจะเรียวๆหน่อยนะครับนะก็ถือว่าเปรียบเทียบได้ทุเรศอีกแล้วนะฮะดีไซน์ของหัวนะครับก็จะไม่ได้ทิ้งทรงพวกแบบแนวทหารไปเลยนะก็ต้นแบบของมันคือ Death Army ใช่ไหมมันก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับผมทีนี้เรื่องจุดขยับของหัวนะครับจุดขยับของหัวนะครับหัวมันที่จะสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะหมุน360 องศาได้นะครับก็เพราะว่า มันติดขอบตรงนี้ฮะนี่มันติดตรงนี้เลยนะครับผมต้องเรียกได้ว่าเอโดล่านี่วิสัยทัศน์การมองค่อนข้างจะน้อยมากๆเลยนะฮะทำไมใช่ไหมนี่เพราะว่าเวลาเอโดล่าหันหัวอย่างนี้ปุ๊บ เอ้าไอ้เหี้ยตาบอดเดมองไม่เห็นศัตรูมาซ้ายปุ๊บอ้าวชิบหายแล้วมองไม่เห็นเห็นขอบตัวเองทำตรงนึงของหัวที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนะครับก็คือเรื่องของตาฮะตานะฮะเพื่อนๆจะเห็นไหมฮะว่าเขาให้เป็นสติกเกอร์สีม่วงมาแปะนะครับคือในใจผมมาแอบคิดว่าทำไมไม่เป็นพลาสติกใสมาแปะวะเพราะว่าตอนเอโดล่ามันออกมาแรกๆอ่ะราคามันประมาณ 1,000 ได้ปะอันนี้คือคร่าวๆที่จำได้นะแล้วตอนเนี้ยมันก็ drop มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเหลือ700เหลือ600ใช่ไหมแต่เอโดล่ามันเป็นตัวละครที่เป็นเบก็ใช่เว้ยแต่ว่าราคาของของเล่นน่ะมึงไม่ได้ถูกเลยเว้ยคือราคามึงก็สูงอ่ะน่าจะให้เป็นพลาสติกใสหน่อยถ้าสมมติว่ามึงราคามึงประมาณแบบ300เงี้ย300นิดนิด300กว่าเงี้ยขอเข้าใจได้แค่ความรู้สึกอยากให้มันมีเฉยๆนะครับโอเคนะมาส่วนเรื่องลำตัวกันบ้างดีกว่าฮะลำตัวนะฮะลำตัวจุดขยับของมันนะครับสามารถที่จะโยกหมุนได้นะครับผมสามารถหันซ้ายหันขวาได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถที่จะหมุนได้360องศานะครับก็เพราะว่ามันติด jetpack ด้านหลังครับเพราะ jetpack มันใหญ่มากนะครับผมใหญ่ชิบหายเลยนะครับมันก็เลยขยับได้ค่อนข้างจะน้อยนะครับผมแต่ว่า ส่วนหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าชอบนะก็คือเรื่องของตรงนี้มันสามารถที่จะหมุนเอวได้หรือว่าแบบ โยกหน้าโยกหลังได้อะมันเหมือนมาทดแทนการหมุน360องศานะซึ่งมันเป็นอะไรที่เก๋ดีนะผมชอบอยู่นะถึงมันจะได้น้อยนะแต่มันก็เท่ดีนะครับผมอ่ะส่วนเรื่อง detail นะครับ detail มันก็จะไม่ได้ทิ้งความเป็นตัวตนเดิมของ Dead Army เท่าไหร่นะก็คือไม่ได้มีรายละเอียดที่หวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่ทรงมันก็โอเคนะกระทัดรัดดีนะครับผมต่อมาฮะส่วนของเรื่องแขนนะครับแขนนะครับผมต้องพูดเลยว่าแขนเป็นอะไรที่เฮ้ยดูดีและเท่มากนะครับผมเดี๋ยวทีนี้ขอเริ่มจากจุดขยับของแขนก่อนนะครับแขนสามารถที่จะหมุน360องศาได้นะครับนี่อย่างน้อยก็กู้หน้าหัวกับตัวนะครับผมแล้วก็ขยับอย่างนี้ได้นะครับปึ๊บ นะครับผมแล้วก็ขยับข้อแขนได้นะครับ ปึ๊บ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 โอเคนะ แต่ที่เจ๋งก็คือสามารถขยับมือได้เอาเฮียมันเจ๋งยังไงวะนี่ปกติแล้วนะครับกันดั้มก็สามารถหมุนมือได้อย่างนี้นะฮะนี่อย่างนี้ใช่ไหม แต่ว่าเจ้า Dead Army ตัวนี้นะฮะมันสามารถที่จะหักข้อมือได้นะครับหักอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเหมือนแมวกวักฮะเดี๋ยวหักให้ดูนะฮะมันจะหักอย่างนี้ ปุ๊บ แค่นี้ฮะเห็นไหมเห็นไหมน้อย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 แต่หักได้นะเว้ยหักน้อยน้อยปุ๊บ หักน้อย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 ถ้าหักมากกว่านี้ล่ะหลุดเสียสัตว์ และอีกส่วนหนึ่งของแขนนะครับที่ผมไม่พูดไม่ได้เลยนะฮะอันนี้คือซีเรียสมากนะครับไม่รู้จะซีเรียสอะไรขนาดนี้แล้วนะครับนั่นก็คือเกาะไหล่นะครับผมชอบเกาะไหล่มัน ไอ้เชี่ยมันเหมือนกระบองอะแต่ว่าข้อเสียของมันนะครับก็คือมันหลุดง่ายมากไม่รู้ต้องมาอะไร ขอถุยหน้าใส่ทีหนึ่งดิคือมันหลุดง่ายมากครับ ดูนะ เอาทีอย่างนี้มึงไม่หลุดให้กูอีกแล้วนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะเวลารีวิวอะพออยู่นอกกล้องแม่งหลุดให้จังเลยแต่พออยู่ในกล้องปุ๊บแม่งแข็งโป๊กทุกส่วนไม่มีหลุดสักนิดเลย ไม่รู้ว่าเรียกช่วยทำงานหรือว่าหักหน้ากูนะฮะอ่ะนี่ถอดได้แล้ว ที่มันหลุดง่ายนะครับก็เพราะว่าตรงเนี้ยเขาให้มาเป็นแบบเหมือนแค่ตัวเอามาจับเฉยๆซึ่งมันขยับไปเรื่อยๆหรือว่าเปลี่ยนท่าหรือว่าอะไรอ่ะหรือว่าทิ้งเวลาไปนานๆอ่ะมันหลุดง่ายมากเว้ยเป็นจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าแบบเห็นข้อต่อปุ๊บก็เลยงงๆว่าทำไมทำอย่างนี้นะฮะผมเก่งขนาดนี้กูน่าจะไปเป็นวิศวกรกันดั้มนะครับผมเสียดายเขาไม่เอากู ส่วนต่อมานะฮะก็คือส่วนของเรื่องกระโปรงนะครับกระโปรงผมต้องบอกเลยว่าดีไซน์กระโปรงแม่งเท่แม่งมันเหมือนพวกนักรบอัศวินแบบตามอนิเมะตามอะไรพวกเนี้ยเดี๋ยวขึ้นภาพให้ดูนะอ่ะจุดขยับของกระโปรงนะฮะก็สามารถที่จะขยับสีข้างได้นะครับแล้วก็ขยับด้านหน้าได้นะครับแต่ว่าไม่ต้องไปขยับมันเยอะนะขยับเยอะก็หลุดนะฮะก็ประมาณนี้นะฮะกระโปรงสั้นๆไม่มีอะไรมากนะครับมาส่วนต่อมาฮะคือส่วนที่เรียกได้ว่าเป็นปลาไหลของเราก็ได้ว่าได้ปลาไหลอะไรนะไม่ใช่ปลาไหลไม่ใช่กูว่ากูเริ่มรำคาญตัวเองแล้วล่ะ สิ่งที่เด่นสุดเลยนะฮะนั่นก็คือขานี่เองครับผมเรียกได้ว่าเจ้าเอโดราตัวนี้นะไม่เหมือนกันดั้มตัวอื่นเพราะมันมีสี่ขานะครับผมเดี๋ยวทีนี้ให้ดูการขยับของขาก่อนนะครับ1ปึ๊บ2ปึ๊บ แค่นี้ฮะแล้วถ้าขยับสี่ขาแบบนี้ล่ะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บ มันก็คือเหี้ยอะไรไม่รู้น่าจะเป็นลูกข่างฟิวต้องเรียกว่าการขยับขาของมันไม่ได้เยอะนะครับเพราะว่าตัวเนี้ยมันเน้นแบบเน้นยืนนะครับเพราะว่าถ้าใครได้ดูอนิเมะนะก็จะรู้ว่าเจ้าตัวเนี้ยเวลาเดินอ่ะมันเดินยังไงใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวผมสาธิตการเดินให้ดูเวลามันเดินอ่ะมันเดินอย่างนี้ นี่มันลอยอย่างนี้มันลอยไม่ใช่ว่ามันมีสี่ขาแล้วมันต้องเดินด้วยขาถ้าสมมุติว่ามันเดินด้วยขามันคงแบบอี มาแล้ว มานี่นะฉันจะจัดการนาย กูว่าพวกพระเอกคงแบบโอ้ยน้องเอ็นดูยิงแม่งเลยไอ้เหี้ย มันก็เลยอาจจะเป็นเหตุผลที่ไม่จำเป็นต้องให้มันยกขาสูงนะฮะอันนี้เห็นไหมเวลายกขายกได้แค่นี้เองนะครับไม่จำเป็นต้องยกขาสูงนะครับผม ส่วนดีไซน์ของขานะครับดีไซน์ของขานะฮะเรียกได้ว่าค่อนข้างจะแอบไม่สมส่วนนะดูดิด้านบนช่วงด้านบนมึงใหญ่มาหมดเลยใหญ่ เล็กแต่ว่ามันก็ออกแบบมาโอเคอยู่นะส่วนต่อมาฮะเป็นส่วนที่ผมรู้สึกว่า มันแปลกๆแต่แอบชอบนะครับผมนั่นก็คือส่วนของ jetpack นี่เองนะครับส่วนของ jetpack ต้องบอกเลยว่าแม่งเหมือนส้นตีนมากนะฮะทำไมถึงพูดอย่างนั้นฮะเดี๋ยวกูกลับหัวให้ดูปุ๊บโอ้โห กูเรียกว่าส้นตีนนะฮะนี่คือมินิตีนนะฮะผมและนี่คือลำแข้งนะฮะนี่คือหัวเข่าเหมือนเป๊ะนะครับถ้าไม่เหมือนเดี๋ยวกูยกตัวอย่างให้ดูอีกนะครับเป็นไง อีเหี้ย แทบแยกไม่ออกว่าอันไหนแขนอันไหน jetpack ใช่ไหมถ้าแม่งสีคล้ายๆกันอ่ะโอ้เหมือนมากเลยนะฮะไม่รู้ว่าทำไมออกแบบอย่างนี้นะแต่ว่ามันก็เจ๋งอยู่นะครับผมต้องเรียกได้ว่าไอพ่นเจ็ตนะครับเป็นไอพ่นเจ็ตที่เป็นไอพ่นกึ่งอาวุธนะครับผมนี่ด้านล่างมันจะเป็นไอพ่นนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นไอพ่นนะฮะแล้วก็เจ้าตรงนี้นะฮะมันคือปืนลำแสงนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูนะคือเวลามันต่อสู้นะฮะมันจะยึดกับตัวเองเป็นหลักเลยนะแล้วก็ก้มไปนิดนึงเพื่อให้เลเซอร์มันพุ่งปิ้ว อย่างนี้คือแรงมากไอสัตว์ในการ์ตูนแม่งแรงมากนะฮะเหตุผลที่ต้องก้มนะฮะเพราะว่าถ้าสมมติมึงไม่ก้มดูดิอะแล้วมึงยิงโอ้โหไอเหี้ยสีข้างหายทีนี้แหละมึงหันหัวสบายแล้วแล้วก็จุดขยับของ jetpack นะฮะมันสามารถขยับได้อย่างนี้ครับปุ๊บ นี่อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้แค่นี้เองนะฮะแม่งเหมือนส้นตีนยิ่งกว่าเดิมอีก ไอ้เจ้าตัวนี้นะฮะผมต้องแอบเสียใจนิดนึงนะก็เพราะว่าตัวมันเล็กไปหน่อยเพราะถ้าใครได้ดูอนิเมะนะเพื่อนๆจะเห็นว่าเจ้าเอโดล่าเนี่ยค่อนข้างจะตัวใหญ่มากถ้าสมมติว่าถ้าเปรียบเทียบมาเป็นสเกลของเล่นนะมันน่าจะเป็น MG ไม่น่าเป็น HG นะครับเดี๋ยวทีนี้ผมลองเทียบกับไซส์1:144 ปกติให้ดูนะฮะก็คือตัวแม่งใกล้ๆกันเลยแค่เอโดล่าแม่งบึกกว่านิดหน่อยเองแล้วก็มีขายั่วเยี้ยเท่านั้นเองทีนี้นะฮะมาถึงอันที่แจ่มๆที่ผมชอบมากเลยนะฮะนั่นก็คือเรื่องของอาวุธนะครับอาวุธนะฮะมันให้มาด้วยกัน2ชิ้นนะครับชิ้นแรกนะครับก็คือเจ้าชิ้นนี้นะครับผมแพแด มันก็คือปืนรูปกระบองนี่เองนะครับมันจะเป็นแบบดั้งเดิมที่ Death Army เขาใช้นะฮะในอนิเมะผมจำไม่ได้ว่าเจ้าตัวนี้มันใช้ไหมนะแต่ว่า มันก็ให้มาด้วยนะเดี๋ยวผมถือให้ดูนะฮะ เป็นไง เพื่อนๆว่าเข้าไหมในใจลึกๆนะไอ้เฮียแม่งเหมือนปืนฉีดน้ำเลยอะมันไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะ มันเหมาะกับไหนๆก็ทำเป็นทรงกระบองแล้วมึงก็น่าทำไว้ทรงกระบองไว้ตีหัวนะมึงแม่งมาทำเป็นปืนมันตลกดีอะโอเคนะอันนี้ชิ้นแรกนะครับก็ไม่มีอะไรนะครับชิ้นต่อมานะฮะเรียกว่าเป็นชิ้นพิเศษมากๆนะครับสำหรับตัวนี้เรียกว่าเป็นอาวุธคู่กายดีกว่าฮะก็คือเจ้าชิ้นนี้ครับมันก็คือ ส้อมจิ้มหมูนะฮะจิ้มหมูพร่องมึงสิไม่ใช่นะฮะมันก็คือหอกนะครับผมที่มีใบมีดนะฮะติด4ทิศนะครับผมเรียกได้ว่าอาวุธชิ้นนี้นะฮะโหดมากนะครับถ้าเราดูอนิเมะเราจะรู้นะว่าชิ้นนี้เป็นอาวุธที่ค่อนข้างจะแรงและใหญ่มากนะครับที่สำคัญนะมันเป็นได้ทั้งอาวุธระยะประชิดและอาวุธระยะไกลได้นะครับก็เพราะว่า นี่ มันมีไหมนี่มึงไม่ให้สติกเกอร์กูมาแปะนะนี่มันเป็นอย่างนี้นะครับมันเป็นเลเซอร์ให้สามารถที่จะยิงได้นะฮะก็คือถือปุ๊บแล้วก็ยิงปิ้ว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 นะฮะผมเดี๋ยวผมให้เอโดล่าถือให้ดูนะครับนี่เป็นไงอะเพื่อนๆเท่ไหมฮะโอ้โหเรียกได้ว่าพอมันถืออาวุธมาแล้วแล้วมันมีสีขาเชี่ยผมรู้สึกว่าตัวนี้เป็นองค์ประกอบที่ มึงไม่ควรเป็นเบอะมึงควรเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่มีคนขับจริงๆข้างในแล้วแบบใช้ต่อสู้อะแล้วแบบเหมือนเป็นตัวที่สร้างความก่อกวนหรือสร้างความชิบหายให้พระเอกแบบได้เยอะๆกว่าเนี้ยเข้าใจปะคือความรู้สึกผมแม่งอารมณ์ประมาณนั้นเลยมันเท่มากอะดูดิเห็นไหมเท่ไหมเฮียแม่งโคตรเท่อะดูดิดูดิเห็นไหมเห็นไหมเดี๋ยวผมหมุนรอบๆให้เพื่อนๆดูทีหนึ่งนะครับผม นี่ เป็นไงฮะ สรุปเลยนะครับเจ้าเอโดล่าตัวนี้ครับสีการขยับดีไซน์อะไรออกมาค่อนข้างจะเท่มากเลยนะครับเรียกได้ว่าใครที่เป็นสายตัวร้ายชอบแนวตัวร้ายนะครับแนวแปลกๆนะฮะตัวนี้ต้องมีจริงๆฮะเรียกได้ว่าตัวนี้สวยมากเลยนะครับแม้ว่าการเวลาผ่านมานานแค่ไหนแต่ตัวนี้ก็ยังไม่ลบเลือนความสวยจริงๆเลยนะเรียกได้ว่ามันเท่จริงๆนะครับแต่ว่าข้อเสียก็คือมันหลุดง่ายมากนะครับผมเรียกมันมีหลายจุดที่หลุดค่อนข้างจะง่ายนะครับแล้วก็หลวมมากด้วยนะครับอาจจะเป็นเพราะว่าดีไซน์ค่อนข้างใหญ่แล้วก็ชิ้นส่วนมันค่อนข้างเล็กนะครับมันอาจจะไม่สมประกอบกันนะครับผมแต่ว่าโดยรวมแล้วผมก็รู้สึกว่ามันก็โอเคไม่ได้น่าเกลียดและเรียกได้ว่าเท่มากๆควรมีสักตัวหนึ่งในบ้านนะครับผมอ่ะสุดท้ายนี้ฮะเพื่อนๆมีความคิดไหนก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผม ก็จบไปได้เรียบร้อยกับการรีวิวเอโดล่านะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นก็ลองคอมเมนต์ดูนะครับผมสุดท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์ฝากกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมไปติดตามเพจ Facebook ผมด้วยนะครับแล้วก็ขอร้องครับมี TikTok แล้วก็อย่าลืมไปชมกันนะครับผมเรียกได้ว่าจะมีคลิป TikTok ที่บางคลิปไม่เหมือนกับใน YouTube ก็มีนะครับผมโอเคก็อย่าลืมไปติดตามกันนะครับผมแล้วก็เพื่อนๆอยากได้คลิปอะไรอยากให้ทำอะไรอันไหนทำได้ก็จะทำให้นะฮะอันไหนทำช้าหน่อยก็จะทำช้าหน่อยอันไหนทำเร็วหน่อยก็จะทำช้าหน่อยนะครับผมโอเคคลิปหน้าจะเป็นก็ฝากติดตามด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ